เข้ามาที่ลุงนนท์แล้วเดี๋ยวดูไลน์ครับ เพราะถ้างั้นลุงนนท์ถ้าคือเวลาอวยพรนะครับเวลาอวยพรถ้าอวยพร แต่ชื่อนะครับก็ไม่ครอบคลุมแต่ถ้าได้นามสกุลมาด้วยนะครับการคือบางทีการถวายทานหรือว่า ทำบุญไม่ว่าจะให้คนให้สัตว์อย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาเรียกว่าผู้โอ้โหทำอะไรพี่น้อง โอ้โหไฮไลท์ไม่ทัน นะครับ พอยืดตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นท่าที่สวยงามมากนะครับ add ไลน์เบอร์ลุงนนท์ปักหมุดให้แล้วนะครับ add ไลน์แล้วก็ส่งสลิปเข้ามา แล้วก็ ให้มีชื่อนามสกุลลุงนนท์ก็จะได้อวยพร ให้สมบูรณ์นะครับจะได้พูนผลจะได้มีความสุขจะได้มีความเจริญ นะครับบางครั้งบางโอกาสถ้ามีแต่ชื่อนะครับเรา เขาเรียกมันก็เหมือนแบบลุมๆแรงๆก็ไม่รู้ว่าอย่างสมมุติชื่อ อย่างนางเนี้ยก็ไม่รู้นางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราอวยพรอย่างสมมุติว่าไปรษณีย์เขาจะนำส่งเขาก็นำส่งไม่ถูกพี่น้องพอนำส่งผลบุญ ไม่ถูกเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือน ไปอยู่บ้านกลางไหม ก็ เอาในแง่คิดมุมมองลุงนนท์เองก็จะนะครับทำบุญให้กับพวกสัมภเวสีทั้งหลายแหล่ที่ไม่มีญาติไม่มีพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าได้ชื่อได้นามสกุล เห็นแล้วลุงนนท์ลุงนนท์เห็นแล้ว นะครับ เดี๋ยวเนาะลุงนนท์บันทึกชื่อพรที่พาจันแจ้ง เอามุมนี่เอามุมไหนเอามาชุดหนึ่ง100วันนี้นะครับพ่อเอกก่อนอาบน้ำพ่อเอกมีสต็อกอยู่ นะครับสต็อกก็อยู่ใกล้ๆกับลุงนนท์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อเอกไม่ต้องกังวลนะ พอถึงเวลาเดี๋ยวควานต้าควานตั้ม แล้วก็เพียวเดี๋ยวเขาก็จัดการให้ มา ครับขณะนี้นะครับก็มี คุณพรทิพาจันแจ้งนะครับ ก็ได้โอนเงินมาให้กับลุงนนท์ให้ซื้อกล้วยให้กับ พ่อพายเอกชัย จำนวน100 บาทนะครับ ลุงนนท์ก็ขอให้คุณ พรทิพา จันแจ้งนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ
พ่อพาย
ขอให้เงินไหลกอง ขอให้ทองไหลมา ขอให้รวยรวยรวยด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
พ่อพายจ๋า
ขอให้บุญอานิสงส์ให้กับครอบครัวญาติมิตร
ดังๆ
นะครับ คุณพรทิพานะครับจันแจ้ง
พ่อพายเสียงดังๆหน่อย
ครับ
ดังกว่านี้อีก
ขอบคุณมาก
พ่อพายกินกล้วย
เรียบร้อยเอา เดี๋ยวลุงนนท์จัดการโอนตังให้ เอา
พ่อพายกินกล้วย
พอพากินกล้วยนะครับเดี๋ยวจะมีควานมาจัดการ พ่อเอกไม่ต้องกังวลที่วางอยู่เนี่ย นะครับ ของพ่อเอกหมดเลย นะครับของ
ใจร้อนนิดนึงพ่อเอก
ถอยนิดนึงถอยภาพนิดนึงลุงนนท์ไม่เห็น
หิวหิวแป๊บหนึ่งว่าอู้เนี่ยตาขาวแจ๊ะเลยแล้วบอกว่าตา โอ้ย รอแป๊บหนึ่งพ่อพายถอยร่มหน่อยร่มหน่อยพ่อพาย ถอยไปร่มหน่อย
เขาร่มก่อนเป็นของพ่อหมดเลยนะครับโอ้ยใส่นอปู นั่น ตาบนสงฐานที่ตาใช่ล่ะ
เสียงดังๆหน่อยพ่อพาย
ฮะ
ขอเสียงหน่อย
ยังก่อ ว่า โอ้ยพ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยว จะให้พ่ออาบน้ำไปด้วยกินไปด้วยจะได้มีความสุข โอ้ยเนาะ เนาะ โอ้ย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 พี่น้องเอ้ย